ขอชูมืออันสูงเกียรติของพี่น้องทุกทุกท่าน พบกับศิลปินที่ทุกท่านรอคอย กับสาวน้อยมหัศจรรย์ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิง คนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนหักหมู่ให้มันให้แก่น กราบจากแฟนๆขอความแอนใจ มวนกันตอนในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ สร้างบ่อยู่ จองเอาผู้มาใจ เออ และพวกเป็นสาวพังพายใหญ่ขึ้นมา คะนิ่งสู่ และผู้สิสู้ บ่มี จอย ขอเสียงคนมาหนาวดังๆเลยจ้า เอ๊ะเอ๊ะ เชิญเชิญ พอเด้อแม่พอเด้อ โอ้ยได้ใจฟ้าห้องไก่กับไฟเวียงจันทร์ฟ้าห้องไก่กับไฟเวียงจันทร์หัวใจนางไหลมาเจ้าพี่ยอดสร้างมาตอนไหลมาพี่แน่สร้างมาตอนไหลมาพี่แน่เห็นแต่ฟ้าแหล่แม่เวิร์ดและลงว่าดอกกุ้งน้องจมน้ำเสียงหาผู้แมงเมามากหักคุณผู้ยองจับต้องได้มาเด้อคุณพี่จับต้องได้มาเด้อคุณพี่น้องก็ตีดอกไอ้ไม่ใจเจ้าหักนางเลื่อนลุงลังกำลังทางไปเดินเลื่อนลุงลังกำลังทางไปเดินสาวสน้อยลำเพิ่นเดินหาแฟนซ้อน ยังอ่อนความรักละลายไปสาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีหอยบ่มีคนมุ่งคนอ้อยจะกอดไอ้ไส้เสมออ้อยกลางกอดจะกอดไอ้ไส้เสมออ้อยกลางกอดยานพ่อยานแม่บรรดาหัวใจอีลายังมงยังแรงสองแก้มก็ยังเก่งแสงแสงหัวใจยังแดงที่บอกว่าชมพูหัวใจยังแดงที่บอกว่าชมพู ยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ่างว่างลงต้องใจดีถ้าเด้อพี่ผู้บ่ทันเคยเห็นจักที่เป็นคนนั้นคือแฟนของน้องจับต้องไฟไปขอแอนแฟนเบิ่งจับต้องไฟไปขอแอนแฟนเบิ่งกันหัวใจต้องเลิกยังเกิดบ่นอนเจ้าพอซ่อนเกี่ยวพอซ่อนไปยังอ่อนอ่อยมาแม่มาได้มาเบิ่งใจสาวน้อย I love you ใครรู้สิว่าหัวใจ ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้คองตั้งใจสิจับสิจองสิมองสิมากี่นางน้อย ใจสมอยก็ยังว่าได้เนื้อคู่จบมันก็ยังมีคู่เฮาคู่ละกันผู้ยามเศร้าคนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแต่บ่ รอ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 เคยมีพอ ที่เป็นผู้จังใดเด้ ใจเยเกนี่หุ่นทนถอยใจเยเกนี่หุ่นทนถอยหัวใจสาวสน้อยมาต่อยบ่เคยถ้าได้ไว้สิเคยหาฟังหาประตูใจน้องผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บ่เคย ได้เห็นจอยเออ มวนกันต่อในรอบนี้ก็แล้วกันค่ะ ขอเสียง เอฟ ซี สาวน้อยน้ำดังอีกรอบแน่เร็ว หนาวบ่แม่หนาวบ่ สาดส่องสายตาทั้งแขนขาและอาลอยเปิดมาเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละเนาะสุขใจนังหาแล้วเกิดหามาไอส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นกระสัดกระเซ็นใจเป็นวีบอดวีบอดหัวใจออกหอนคือถึงก้อนที่ผ่านไปล้นสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาปนวันนี้นอนน้องหัวใจล้นคือพ่อจะคนเคยให้แรงใจ เอาเจ้าพี่น้องจ้า ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมวันวันเมื่อเกิดเกิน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 หนาวเกิดวันเดือนผ่านวันที่ไอ้บ่สนใจส่องมาหาวาสนาเฮาน้องน้องสำนักเอกน้อยน้องยังด้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียก็พอสำนีนางพอสำนีก็เลยลงหักนาง อย่าบอกมันยังศาสพลาของเฮามันดอยอายไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอนบอกคือตัวอากอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนซ้อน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 นำเขา ยังไงจ้ามาเจ้านั่งขึ้นหน้าบ้านแต่ยังมีงานมันมารออยู่อยู่แห้งไม่มารอใจคือมาทอน้ำตาทั้งคู่บ่ลำบ่ได้บ่สู้นอกบ่ละนอกห้อยหาอยู่ให้ขึ้นมาอยู่แรงใจให้แน่ ไอ้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายก็พอหวังไว้เด้อลาลืมอายฝ่าบุพาหัวเกศสีสเกตบ้านน้องบ่ห่างบ่ไหลลางแม่นหักใจตายเป็นพี่น้องกันสิทางถ้าตายเป็นหมาน้องกะสิคนเพียรเป็นคนน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 ห่วมอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหายฮัดพึกของใจให้คืนคงให้คืนคงเออ เออ เตรียมตัวเด้งๆน้ำกันในรอบนี้ก็แล้วกันนะค่ะเด้อเจอเจอ ตามหาอายว่างานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามผู้อื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่น้องก็ย่างตามหาก็ยอมมีทั้งทิ้งชาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ้าใจเด้อเจ้าตัวยังเสียนะก็แค่เจ้ารอหากบ่เห็นพัดมาพออายมารอให้นอ อยู่ข้างเด้งดึง จ้าพี่น้องจ้า นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยแบวให้บ่เศร้าแต่แต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องยินดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายินเด้อสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย เฮ้ เฮ้เฮ้ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องน้ำใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นก็บอกบ่เห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงห์น้องก็ย่างตามหาก็ยังไปถึงชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจเด้จังว่ายังเสียน้ำตาแก่นจะรอหากบ่เห็นผ่านมาขออายมารอผู้ใดน้อยอยู่ข้างเด้งดึงพี่น้องเอ้ย นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วจะเลยแบวให้บ่เศร้าแต่เราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญาณเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย ขออนุญาตแนะนำตัวแนะนำตัวเป็นทางการกันแล้วกันเด้อค่ะเด้อ เมื่อด้านนี้มันมานักกันในรอบนี้เด้อเจ้าภาพเด้อจ้า เย้ ลูกเด้อแม่เจ้าภาพลูกเด้อ มือสิงห์รัตนพรอ่อนไหว แฟนยิ่งใจมาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆที่เชียร์ให้ ให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแม่จ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนพรชื่อนี้อาจลืมนางพ่อแฟนจ๋าอย่าลืมแก่ห่างไกลเป็นหมอลำใจเองจำได้ดอก สอนว่าได้มีอาจารย์ตั้งนานเคยได้ยินผู้เขียนก่อนลำสิ่งและสอนห้องลำใส่แขนส่งมาแมนได้เรียนโอ้ดอกทั้งเสียนจากได้ลำหากินส่งเรียนจากของใจ เสียงยังไหวบนคุณผู้ผู้อยู่ทรงเสียงยังไหวบนคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้น้ำร้องเอาไว้เป็นเงาใจให้สวยแยงหรือเห็นแกนเปิดทั้งที่มัวมองเป็นขุมทรัพย์ดังทองพวกประคองของได้ แต่อย่างไรหนูไทยสู้ทนยามลำบากยอมคนที่ไม่ตายอาชีพหมอลำก็คือที่บูชา อาชีพหมอลำก็คือที่บูชาพ่อแม่ท่านศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายแต่ใจทนสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยก็แค่แรงใจของแฟนเป็นยา ขอเคียงข้างของใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างของใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้มีทุกคนอย่ามนมองฟังลำร้องละวันนาทีมาถึงทำรวยรวยเบอร์เจอแฟนยังไม่มองให้มาก่อนให้เงินทองดอกทางให้มาก่อนให้เงินทองดอกทางผู้คนนั่งก็ให้ได้เงินและใส่ดอกยกมือรวยเสมอให้มีคนรักคนหลายทั้งแฟนอยู่แฟนหาให้สุขกายสบายลงให้พ้นนับหน้าถือตาให้สถานสถานนั้นลงเจริญความเจ็บก็อย่าได้มาเผชิญความเจ็บก็อย่าได้มาเผชิญแต่น้องเดือเดือนให้โชคดีโชคดีหากมีอาจารย์เมื่อเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมาลำอีกที รัตนพรก็พร้อมนี้ รัตนพรก็พร้อมนี้บอกกับใจน้องพี่แฟนแฟนอีกใจขอฝากไปไหนหัวใจออกคือเก่าขอฝากไปไหนหัวใจออกคือเก่ารัตนพรเด้อเจ้าขอกินข้าวความน้ำเด้อลุงป้าเจ้าภาพแม่อย่าลืมลงหอยหนูยังคง ฟังใจแฟนก็มีสิ่ง ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไป ขอบคุณรางวัลน้ำใจและงานดีๆด้วยนะคะมีความสุขในการเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่น้ำกันเป็นซอยแจ้งนะจ๊ะ เยอะเกิน เสียงมาสวดสวดค่ะ บอกว่าคุณจะนำเสียงโบเบอร์นะคะผู้ใดโบเบอร์ขออยู่กับมันที่หนึ่งนะแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ Thank you
โอ้เนี่ยฝรั่งเต็มมือนี่
นะ
ฝรั่งกับมาถึง
โอ้
โอ้แทงเจียว เอาเนี่ยพยานสัมพันธ์จากบาทได้พี่น้องเด้อเจ้าของรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับหมายเลขทะเบียนขอไข่ชอชิงห้าแปดห้าแปดขอนแก่นไปขยับรถของท่านด้วยนะครับห้าแปดห้าแปด
โอ้เราเขียนตัวหนังสืองามอยู่
เออ
ปกติเอามาให้เบิ่งกับบุเปิ้นได้ได้แม่อ่านกับบ่ออก
เป็นยัง
มันแม่นหยังเด้แต่เบิ่นเขียนอิหยังมาเนี่ย
เออเพิ่นเขียนงามตัวบัดที่นี่
เขียนงามแล้วนี่
จ้า เอาเจ้าภาพไปนำเอาเงินทางหลังเด้อบัดที่นี่เด้อ
เห็นตัวจริงละบ่แม่จ๋าบาดนี้
คือเพิ่นว่าบ่พี่น้องคือเพิ่นว่าคือพ่อโจว่าบ่
เอา อันว่างหันนั่นได้ยินคุณพ่อเพิ่นบอกว่า
วางเลย
ตั้งแต่เพลงแรกเลยที่ลุกขึ้นน่ะ
วางเพลงหยังล่ะ
เพิ่นว่าอุ้งอิง
เออ
นึกว่าจะเอิ้นหยังอุ้งอิงขอเลขแน่ว่าซั่น
ห่วย
โอ้ ยังมีอยู่ซั่นบ่เดี๋ยวนี้มาเบิ่งหมอลำมาขอเลขนำหมอลำเนี่ย
เอาคือบ่บอกเพิ่นไปรถซะนะ
โอ้ยเนาะ
ฮะ
นั่น ว่าแต่ว่าโอ้
วันนี้ถามลูกสาวข่อยไปว่างวดที่แล้วจ่ายเหมือนไปคาเลขกันนะ
บ่ทันใจแต่กำลังหาเงินใส่หนี้เพิ่นอยู่ เฮ้ยจับมือได้เด้อบ่แม่นเอาไปขูดเบิ่งเขาอีกเด้
โอ้ล่ม
เออ ลิ้นพันกันละบ่ข่อยนี่
พี่ คันสิขูดเบื้องเลขเพิ่นขูดเบื้องเลขลูกขาทองเงาะพุ่นน่ะ
อันนั้นมันบ่แม่นเลขดอกนั่น
ไม่ยังขนาด
บอกว่าเป็นท่าครีมนั้นไปท่าพญานาคออก
น้ำมันบ่อาบจะยังมาท่าขี้พุ่นน่ะ
หายไปสองสามมื้อนึกว่าจะไปใส่
มันไปอย่างไรล่ะ
ไปหาผู้สาวเนาะมันติดผู้สาว อือ ถ้าจะดอกแม่นผู้ใดนั่งข้างๆนั่นมือนั่นน่ะ
ใส่
เดี๋ยวเต้นเคลียร์กัน ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอเสียงคนบนหนาวหน่อยจ้า
บ่มีดอก
อันห้างนี่ก็ว่าสิบ่ใส่เสียงกันเหงาขึ้นเวทีหรอกแม่
เป็นยังไงบัดนี้
มันอดบ่ได้มันหนาวร้องเพลงก็บ่ออก
มือขึ้นไปเมืองเลยวางใดก็มือขึ้นนี่
เอียงบ่จ้ะ
มือขึ้นไปเมืองเลยวางใดก็
มึงเลยยัง
ว่าจะซื้อว่าจะซื้อเสื้อกันหนาวไปใส่พี่น้องทั้งเมืองเลย บัดไปฮอดแล้วเป็นไงบัดนี้
แม่น ฮ้อนจ้อย
กลับมาเมืองพ้นเป็นไงบัดนี้
เอามาเมืองพ้นขอนแก่นอิหยังคือหนาวแท้ เทิงหนาวเทิงลมบ่เทื่อนี่
มันกลับกันมันกลับกัน
แม่น แต่ว่าคุณแม่เจ้าภาพเพิ่นใจสู่แห้งเด้เพิ่นถือแก้วอันเบียร์ตั้งแต่หัวค่ำบุญหมอลำบ่ทันเริ่มอยู่พากันมาจองอันนั้นศาสตร์ล่ะอันรถหมอลำบ่ทันเข้าอยู่
ใจสู้ เมื่อนี้รถบอลำกลางหานสี่โมงกว่า
แม่นค่ะ
เมื่อนี้ก็สิมาหอดมาแต่ว่ามันสะพุงทั้งรถห่างน้ำทาง ตั้งแต่ออกงานมาตั้งแต่เดือนกันยาเท่าวันนี้
แต่กะ แต่กะบ่มีหยังบ่มีหยังขัดใจสาวน้อยใดคือเก่าเพราะว่าจังได๋ก็ต้องเล่นให้เพิ่นคือเก่า
เป็น เรียนในเพิ่นเบิ่งคือเก่ามืออื่นเศร้าเรียนฮอดเจ็ดโมงกว่าพี่น้องยังหนีจากกันเด้อ สู่หนาวน้ำกัน
จ้า เอา
ฮะ พอโจไปถ่ายหนัง
พ่อโจไปถ่ายหนังจ้า
โอ้ ว่าหยังก่อน
หนูไล่ออกแล้วเพิ่นมามาจากเรือ
<laughs>
จ้า สุดยอดว่าแม่
ฝากไว้ในเรื่องพี่น้องเด้อนะครับกับหนังเรื่องคายอ้อนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับหนังก็สิเข่าโล่งแล้ว เพียงใดมือนี่ไหวบ่ไหว
ไว้อยู่ป๊า
เออ
ดไปสังเกตเบิ่งพิธีกร
เป็นอย่างอีก
แต่งตัวรอแท้
โอ
มื้อ้นี้
ยบ่อยากเว้าน้ำได้เลยนี่ คันเว้าน้ำหาจะน่าเสียเว้าใส่เฮาได้เลยนี่ รอกับว่าได้ผู้ให้กับว่าได้
มัดมือไปทางศรีสะเกษไปทางสารคามเพิ่นบ่แต่งตัวได้พี่น้อง
เอามาบ้าน
มันมาทางนี้ผู้สาวหลายเพิ่นก็เลยแต่งจ่อย
บ่แมน บ้านพออยู่ทางนี้
เอาแม่นบ่อันพ่อคือหลายบ้านแท้
เออ
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะเว้า หยอกเพิ่นซื่อๆยังก็แม่ มาบ้านพ่อต้นวิมลชัย
เออ บ้านพอต้นเลยได้บ้านนี่อันนี้บ้านฝังสายแฮนี่
อัน
บ้านฝังสายแฮพอพอต้นแต่ว่าแพรใส่บือนี่อยู่อยู่โคราช
อัน
นะ
อันพอนนลงไปอีหยังนั่น
อันผู้สาวอยู่แม่เลิศ
อันยังบ่แล้วอยู่บ่มินิคอนเสิร์ตอันนั้นอุ๋งอิงนั่นก็ยังไปอุ่นหัวกับอันนั้นแดนเซอร์อยู่ บัดเทื่อนี้ลงไปหาผู้สาวอีกแล้ว
โอ้พ่อไปหน่อยมากใช่ล่ะ
ใส่แม่หน่อยอยู่ใส่โอ้ย
โอ้
แม่ศิลปินจังใดไปยืนอยู่หน้าหานอยู่นี่เดี๋ยวความดันก็ขึ้น
ห่วย
ขึ้นมาทำไมแม่
เอายาดมไปกันเด้อ
โอ้ย จังใดล่ะบัดนี้
เอาจื้อบ่จื้อบ่หนาวบ่ที่เหนียว
จื้อบ่แม่จื้อบ่ เอ้าคือว่าบ่จื้อ นี่ล่ะจื้อแล้วเด้อจ้าหนาว
อ่างว่าไปทางเมืองเลยบ่หนาวกลับมาเมืองพ้นบัดมาหนาวบ่หนาว
คิดแต่ว่าคนนั้นมีใจให้เจ้าของ น้ำจอบน้ำซองน้ำเฟซทั้งหลายในไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายังพอส่งสายตาหวานว่า บ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนานา เงือดหัวใจ เป็นจังใดละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่ก็โดนบอกหักที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสารความหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียว ซื่อๆก็ได้ซื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ พิเศษพิเศษผู้สาวที่มาจื้อก็แล้วกันนะจ้าเด้อ อันพอนอนจื้อในเด้อเวลาแม่บีดานั่น พิเศษสาวโสดในรอบนี้ก็แล้วกันนะคะ เป็นจังไดล่ะทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บทนั้นบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ที่ฝัน จบแล้วเอาสานตอนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้ซื่อเอาใจไปหามงเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เกี่ยวบอกเจ้าของคำเดียว ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาที่เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ที่ฝัน จบแล้วเอาวสานตอนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ได้ซื่อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เกี่ยวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ขอบคุณหลายๆนะคะเด้อขอบพระคุณทุกกำลังใจด้านหน้าเวทีเลยก็แล้วกันนะคะ อยู่น้ำกันจะสอดแจงสกอนเด้อแม่เด้ออย่าเป่ากลับเด้อจ้า เสียงปรบมือสดๆอีกรอบก็แล้วกันนะคะเด้อ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะส่งขอโชว์ต่อไปกันแล้วกันค่ะเดี๋ยวพบกับอีหลาในช่วงลำเรื่องต่อก่อนนะคะเด้ออยู่น้ำกัน